ฮัลโหล MisTerPete เช่นเคยครับใน Criminal Case นั่นเอง วันนี้ก็จะมาต่อกับคดีที่ 5 ผม a Russian Case มันจะเกี่ยวข้องกับอะไรกับรัสเซียเนี่ยแหละ เพราะมันมีคำว่า Russian อยู่ด้วย โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เจ้าหน้าที่พีทโจนส์ดูเหมือนว่าเราจะมีสถานการณ์ที่แย่ที่เกิดขึ้นนะเนี่ย นายคนนี้ชื่อแอนทอนเลวินอ่ะหรือฉายาของเขา White Bear หรือหมีขาวเนี่ย เขาเป็นแบบแก๊งหัวหน้าแก๊งมาเฟียชาวรัสเซีย ดูเหมือนว่าเขาถูกฆ่าในร้านอาหารของเขาเองด้วย ถ้าเกิดเราไม่สามารถหาฆาตกรแบบนี้ได้อย่างโดยเร็วนะ รู้ป่ะเขาต้องเกิดการนองเลือดเกิดขึ้นแน่ๆ พวกเหล่ารัสเซียพวกเนี้ย รู้ยังไงว่าเขาเป็นไงโหดสัตว์อย่างแน่นอน รู้ป่ะต้องทำคดีนี้ให้ถึงที่สุด เพราะฉะนั้นทำเต็มที่และระมัดระวังด้วย และอย่างเร็วด้วยเช่นกัน ครับ ไม่มีความกดดันในสิ้นเลยใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ ครับหัวหน้า โอเคเพื่อทำในที่สุดครับผม ใช่ไหมคุณพีทแน่นอน แน่นอนเราคงต้องไปที่ร้านอาหารของเขาก่อนแล้วกันหวังว่าไอ้ลูกน้องลูกสมุนของเขาคงไม่แบบไปทำลายสถานที่เกิดเหตุนะ รีบไปกันเถอะ โอเค crime scene เป็นในร้านอาหาร โอเค โอเค เริ่มกันเลย ศพอยู่นี่ มีโน้ต เมนู สัญลักษณ์ Infinity Smash Phone โทรศัพท์ที่หล่น โอเค เป็นหลักฐานใช่ไหม Hunting Cap หมวกล่าสัตว์ แบบหมวกในฤดูหนาวของรัสเซียใช่ไหม Retrieve Body ก็ศพอยู่นี่ หัวหน้ามาเฟียโดนฆ่าอย่างนี้ น่าสนใจนะเนี่ย ช่างยุ่งเหยิงจริงๆเลย ดูเหมือนว่านายเลวินคนนี้ถูกฆ่าแล้วก็ทำให้แบบ กลายเป็นศพเละไม่มีชิ้นดีเลยอะ ดูเหมือนว่าคนที่ฆ่าเขาอะต้องมีความแค้นอย่างแน่นอนกับเขาอย่างแน่นอน แต่มันก็อาจจะเป็นผู้แบบโจรกรรมก็ได้นะ เพราะว่าดูเหมือนว่าเงินที่อยู่ในเครื่องคิดเงินนะมันได้หายไปเลยอะ หวังว่านะ หวังว่าไอการชันสูตรศพแล้วก็ไอโทรศัพท์ที่หล่นอยู่ตรงนั้นอะคงบอกอะไรพวกเราเกี่ยวกับไอเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างนี้ได้อะ โอเค และเช่นเคย ใช้เวลาในการชันสูตรศพและเก็บดาวก่อน โอเค เดี๋ยวสักพักมาเจอกันนะครับผม โอเค เก็บดาวมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวมาวิเคราะห์โทรศัพท์กันเลยนะครับผม เฮ้อโทรศัพท์มันใช้งานได้อยู่ก็จริงอ่ะแต่มันล็อกไว้อ่ะเจ้าหน้าที่พีท มีคนเคยกล่าวไว้ว่าคุณอ่ะ ดีทางด้านแบบเทคโนโลยีใช่ไหม จะว่าอะไรไหมถ้าเกิดอาจจะให้คุณช่วยแบบปลดล็อกโทรศัพท์นี้ไว้อ่ะ โอเค มาเลย โว้โว้โว้CN 2ไม่ใช่ GO 2 HYE E 58คือมันมีแค่4ตัวแต่มึงมาเป็นดับ4 8 8 9 8 9ตัวเลยเนี่ย อะไรของรหัสมึงเนี่ย ดีมากเจ้าหน้าที่พีทดูเหมือนว่าเราได้แบบไขรหัสเรียบร้อยแล้วอะแล้วจะลองแบบส่งโทรศัพท์นี้ไปให้อเล็กซ์ดูนะแล้วดูว่าเขาสามารถแบบค้นอะไรในโทรศัพท์นี้ได้บ้างอะ โอ้ลืมบอกไปนะว่าเลวินนะมีลูกชายที่ชื่อมิเคลด้วยอะเราจะบอกให้เขารู้หน่อยนะว่าพ่อของเขาได้เสียชีวิตแล้วอะ คิดว่าไง ต้องบอกอยู่แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวส่งโทรศัพท์ไปวิเคราะห์ก่อน3 ชั่วโมง แล้วก็มาแจ้งข่าวให้กับ ลูกชายของเขามิเคลเลวิน คุณเลวินครับผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับที่ต้องบอกว่าพ่อของคุณได้พบเป็นศพเสียชีวิตแล้วครับ อะไรนะโอ้ สมควรแล้วล่ะไอ้ตาแก่นั่นน่ะคงไม่คิดว่าไอ้ถึงฆ่าแล้วล่ะ สมควรละ ว้าว คุณช่างเลือดเย็นจริงๆเลย โอ้แง่อยู่ละพ่อกับผมไม่เคยเข้ากันได้ดีเท่าไหร่หรอกเขาไม่เคยเห็นผมมีค่าในสายตาของเขาเลย ผมหวังว่าไอ้ตาแก่โอนนะ คงไม่เสียใจหรอกนะที่เห็นผมเป็นอย่างนี้ล่ะณตอนนี้นะ คุณรู้ไหมว่ามีใครที่แบบจะเป็นคนที่ฆ่าเขาได้นะ โอ้แน่นอนไม่แน่นอน แต่ว่าผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะคุณน่าจะหาเขาให้เจอก่อนที่ผมจะหาเจอนะถึงต่อให้ผมเกลียดเขาแค่ไหนอะเขาก็ยังคงเป็นพ่อของผมนะและแน่นอนความตายนี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบเท่าไหร่สายเลือดของคนรัสเซียยังไงอะแค้นก็คือแค้นเว้ย โอ้โห แปลกเนอะ ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้ลูกชายของเขาอ่ะน่าจะส่งแสดงความเสียใจมากกว่ากับการที่แบบ เขาเรียกว่าไงดีวะ เขาน่าเสียใจกับการที่ลูกหมาของเขาตายมากจะมากกว่าการที่พ่อเขาตายเนี่ย เราน่าจะลองไปตรวจสอบอพาร์ตเมนต์ของเขาดูหน่อยนะ โอเค เครียดเลย ลูกชายเขาเป็นขนาดนี้เลย มาเดี๋ยวมาหาครูในอพาร์ตเมนต์ของเขาดีกว่า แมว รีโมทคอนโทรล แฮมเบอร์เกอร์ หิวเลยวะ <laughs> เศษชิ้นส่วนที่ถูกฉีกขาด โอเค วิสกี้ แล้วก็ดัมเบล อ่ะ ดูเหมือนว่าจะมีใครสักคนพยายามจะให้ไอ้สิ่งเนี้ย ให้แบบถูกฉีกขาดจนไม่รู้มันคืออะไรกันแน่ น่าจะลองกลับมาประกอบใหม่ที่สำนักงานของเราดูนะ โอเค ประกอบยากเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย pregnancy test ที่ตรวจครรภ์เนาะ เฮ้ย ชักน่าสนใจแล้ววะดิ ที่ตรวจครรภ์ แล้วก็ช่างประกอบยากเหลือเกิน โอ้ย ลุก ตายสักทีนึง ที่ตรวจครรภ์ใช่ไหม กล่องใส่ที่ตรวจครรภ์เนาะ มิเคลไม่ได้บอกสักหน่อยว่าเขามีแฟนนี่ รู้ไหม เราน่าจะลองคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะ บางทีอ่ะ เขาอาจจะบอกอะไรก็ได้ และเหมือนว่าเธอคนนั้นอ่ะอาจจะเอาอะไรที่บอกอะไรที่มากกว่าที่ตัวลูกชายเขาบอกเองก็ได้ โอเค เรื่องตรวจครรภ์ใช่ป่ะ อาจจะแบบ เขาไม่คำไทยท้องอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ ผมมีแฟนนะ ชื่ออีวา แต่ มันยังไงอะคือเขาก็เพิ่งกลับมาจากงานอะเราไม่อยากให้คุณไปรบกวนเขาเท่าไหร่นะ โอ้แน่นอน จะว่าไปไอ้รอยข่วนที่อยู่บนอกของคุณอะมันคือรอยอะไรกันแน่ เฮ้อ มันเป็นผลงานของอีวาแฟนฉันอะ ฉันชอบมันนะ <laughs> โอเค ดูเหมือนจะมีผู้สงสัยเพิ่มเติมนะ อีวาโคแมน เป็นแฟนของมิเคลใช่ไหม โอเค แอนตันตายแล้วเหรอ ผมคิดว่าคุณน่าจะคุณคงรู้จักเขาดีนะ อ๋อ ไม่เราแค่พบกันครั้งเดียวอ่ะ ก่อนที่แบบว่าแบบ ก่อนที่เขาสองคนทั้งสองคนพ่อลูกจะทะเลาะกันน่ะ รู้ปะ แอนทอนอาจจะดูแบบเป็นคนที่แบบดูเยอะหน่อยนะ แต่เขาก็เป็นคนดีอ่ะ เข้าใจแล้ว ดูเยอะสำหรับแบบหัวหน้าแก๊งสินะ คุณคิดว่าแบบเขาคงจะเป็นแบบ พ่อตาที่ดีใช่ไหมล่ะ คุณคาดหวังอย่างนั้นใช่ไหม จะว่าไปเราก็พบไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้ที่ตรวจครรภ์น่ะ นั่นไม่ใช่เรื่องของคุณนะอ้อจะว่าไปถ้าคุณเลิกมายุ่งกับฉันน่ะจะดีมากเลยฉันคงต้องไปแล้วล่ะ น่าสนใจดีเนี่ยนะดูเหมือนว่าที่เธอตอบโต้มามันน่าสนใจจริงๆว่าไงเจ้านี่พีทเปรียบเทียบระหว่างมิคาเอลต่อการตายของพ่อเขา กับแฟนของเขาเนี่ยแหละ โอ้จะว่าไปคุณสังเกตไหมดูเหมือนว่าที่คอของเธอจะมีรอยขูดข่วนด้วยแหละแต่เธอเหมือนพยายามจะซ่อนมันด้วยผ้าพันคอของเธอ ไม่แปลกใจเลยถ้าเกิดมิคาเอลเป็นคนที่ทำร้ายเธอ แต่ถ้าทางเขาตอนที่พูดถึง แอนทอนเหยื่อของเรานี่ก็น่าสงสัยเหมือนกันเนี่ย สงสัยต้องลองอีกทีว่า เมื่อไหร่ไอเนี่ยจะบอกอะไรพวกเราได้มั่งโอเคก็สำหรับนี้มีเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรอของการวิเคราะห์อีกทีนะผม มาวิเคราะห์เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าศพนี้บอกอะไรได้เราได้บ้าง ศพเนี่ยมันแปลกนะเนี่ยเพราะว่าบนหน้าผากของเขาอ่ะมีรอยแปลกๆอ่ะทั้งหมด36รอยเลยนะเนี่ยแล้วดูเหมือนเป็น pattern อะไรสักอย่างอ่ะแต่เราไม่สามารถบอกได้นะว่าเขาใช้อาวุธอะไรกันแน่ แต่ดูจากการถูกแทงบนหน้าผากอ่ะเราสามารถบอกได้นะว่าฆาตกรอ่ะสูง6ฟุต สูงนะเนี่ย อ้อแล้วก็เราได้ตรวจพบเนื้อเยื่อผิวหนังอยู่ภายใต้แบบไอ เล็บของเขาด้วยอ่ะดูเหมือนว่าเขาแบบต่อสู้กันอะไรเงี้ย เอาจริงๆเนื้อเยื่อนั้นมันถึงจะเปล่าประโยชน์ก็จริงอ่ะแต่อย่างน้อยทำให้รู้เลยนะว่าฆาตกรของเราอ่ะมีรอยข่วนด้วย อ้าวเฮ้ยลูกชายของเขาอ่ะมิคาเอล กับแฟนของเขาอีวาก็มีรอยข่วนนี่หว่า รอยข่วนใช่ไหม น่าสนใจดีนะเพราะมันทำให้เราตามหาฆาตกรได้ง่ายขึ้นจากรอยข่วนที่ว่าเนี่ย โอเค โอ้สองคนสูง6ฟุตเท่ากันเลยด้วย <laughs> โอ้ย มาโทรศัพท์นี่บอกเลยได้บ้าง อ่าฮะ สวัสดี เราได้ตรวจสอบไอ้โทรศัพท์ที่ว่าน่ะมันเป็นโทรศัพท์ของเหยื่อของเรานั่นเอง และแน่นอนคุณไม่ต้องเชื่อแน่ๆว่าผมเจออะไรในนั้น เอ้ยอะไรเนี่ย นี่มันภาพของโทนี่มาโคนี่ นายคนนี้มาอีกแล้ว แล้วเขาคุยกับผู้ชายคนไหนในนั้นในภาพอะ ไม่รู้อะเราไม่สามารถหาผู้ชายคนนั้นในฐานข้อมูลเราได้ ไม่เป็นไรเราเชื่อนะว่านายมาโคนี่ของเราคงจะ happy มากๆเลยที่ต้องบอกเราว่าผู้ชายคนนี้คือใครกันแน่ ถึงว่าต้องไปเยี่ยมเยียนเขาหน่อยสักบ้างแล้วล่ะ คนที่คุณก็รู้ว่าใครกลับมาอีกแล้วโทนี่มาโคนี่ มาเฟียอิตาลี ถ้าจะไม่ผิดนะ ไม่แน่จะเป็นความแค้นระหว่างมาเฟียสองแก๊งเลยก็ได้ ไงต้องการอะไรเหรอหรือคิดถึงฉันแล้วเหรอ ที่จริงคุณไม่น่าควรจะยิ้มในเวลาอย่างนี้เลยนะมันทำให้คุณน่าสงสัยมากเลย มาถึงเวลาบอกแล้วล่ะใครคือคนที่คุณคุยอยู่ด้วยในภาพนี้ อะไรนะ โอ้ยผมจำไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นรีบออกไปเถอะ ไล่กูอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยไอ้หน้านั่นน่ะ แต่รู้ปะเราเชื่อว่าเราคงรู้จักเขาได้มากกว่าที่ เขาบอกพวกเราแน่ๆ และแน่นอนเขาคงไม่คาดคิดหรอกนะว่าเราจะมีภาพรูปนี้ได้ เชื่อดิเขาต้องเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างกับการตายของเลวินเหยื่อของเราแน่ๆ มาละโอ้ คนที่คุณก็รู้ว่าใครมาละ และเขาสูง6 ฟุตด้วยนะเนี่ยมีรอยข่วนด้วย โอ้โห เริ่มยากแล้วทั้ง3คนนี้คือตรงกับลักษณะของฆาตกรที่เรามีอยู่เลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวต้องมาดูกันว่า chapter 2นี่คือจะบอกอะไรบ้างสำหรับนี้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ